ของแท้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เสร็จเวียดบ่นี่ เสร็จเวียดบ่เวียดเอาบ่ เวียดเวียดเอาหรือไทยเอา เวียดเอา แล้วแล้ว ของผู้ใดล่ะโต้ง
ของผมนี่แหละครับ
ปล่อยแล้วบ่ ปล่อยหลายมันเลย
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ด เอ้าคือเอาออกมาปล่อย มันเป็นหยัง
อยากอืดเนี่ยจักหน่อยครับ
ฮะ
อยากอืดเนี่ยจักหน่อย
มันซ่า
อ้วน
เออเอาเอาอย่างเลี้ยงมันคือ
ข้าวโพดบดนี่แหละ
คือ คือพี่
บด
ไอ้ข้าวโพดบดอาหารกระสอบ
กระสอบอาหารไม่ค่อยได้กินเลย
เออกินแต่ข้าวโพดบด
แม่นครับ
ครับ
มันตั้งอ้วนเองครับมันกินดีไหมให้เท่าไหร่กับบ่เหลือ
หู้ความ
คู่ครับปล่อยเชือกสมไม่ได้ตัวนี้
ครับ
เสียดายดอกสั่งแจงหนึ่งที่ขายได้ก็ได้
มาอยู่กับเฮาโดนปานใดล่ะตัวนี้
ปีนึงครับ
ปีหนึ่ง
สมยังเงินแสนกว่าบาทแล้ว
โอ้โอ้สมพอมันกล้าขายออกพี่น้องได้เงินน้ำเพิ่นแสนกว่าบาทแล้ว ปล่อยไปหาหมื่นเจ็ด ครับ
ขายสักหาหมื่นเจ็ด
สร้างหน่อยพี่น้องเอ้ยหาหมื่นเจ็ด
แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่กว่า คืออยู่คอกอยู่ที่
เออสายเลือดเดียวกัน
ห้อยใส่เพิ่นเป็นลูกหยังตรงรู้จักบ่ ลูกซีวาย ศูนย์เก้าหกนำบ่ เพิ่นได้จักปีล่ะตัวนี้
ว่าสี่ปีกว่า
สี่ปีกว่านึงอืม
คนใจเย็นก็ได้ดอกใจฮ้อน
โอ้ยบ่ว่าแหละลางเทื่องานมันหลาย
ก็สิบนาทีสามนาทีก็ได้
เออ
อยากใจฮ้อนอยากแป๊บเดียวอยากไปได้รถเลย
สาใจอันโดดลงรถละจับเอาละไปรถแม่นบ่เออ แต่ว่าเพิ่นนี่สิใช้อยู่เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงบ่
สิบนาทีสิบจะสามนาที
ก็ก็บ่ถือว่าโดนปานใดส่ำนั้น
ครับบ่โดนครับใจฮ้อน
ครับเออแต่ว่า ครับ
เด่นเด่นงัวหน่อยขึ้นไป
ให้เวียด ว่าให้เวียดเอ้า
คนคือถอดเมียห่างเมียโดนบ่ได้ล่ะจากเมื่อล่ะ
<laughs>
จะคองกันแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย
ว่า
เสียดายพ่อพันธุ์ ลูกซีวายศูนย์เก้าหกครับพี่น้องไปเบียดแล้วหามันเจ็ดครับมา ไปเบิ่งพ่อพันธุ์ งามๆครับ หอยโต่งเพิ่น ได้ ทุนค่า รับจ้างผสมน้ำเพิ่นไปหลายแล้วครับก็เลยเอามาปล่อยออกครับพี่น้องห้าหมื่นเจ็ด เบิ่งของแท้กันนะพี่น้องของแท้ของแท้ ของแท้
ลงโทษครับดู ว่าจะได้หาหมื่น ฮะ เขาให้สี่สองบ่ขายเลย
สามหมื่นกว่าได้บ่ มันว่าอยากได้ห้าหมื่น
อยู่ตั้งแต่สามแยกพุ่นน่ะขึ้นรถ
ทางไงทาง
ลงโทรทัศน์ให้ดูหน่อย
ทางจังหวัดเพิ่นครับ พอพันเนาะ
พอพันพอพัน
ครับ
หู สี่หมื่นกว่า
หูปานเต้าบ่
ของหามันเต้า
พอร้อยหกสิบบ่ความสูงได้วัดบ่
ร้อยหกสิบสองครับ
ร้อยหกสิบสองเนาะครับ
ร้อยร้อยหกสิบสอง
จึ๊ก
งัวนี่เขาวัดหมองไหนงัวนี่
มาได้
วัดท้าย
วัดไทยบ่
เขาเจ้าว่ามา
ท้ายขาหลัง
ร้อยหกสิบสอง
อันวัด อันวัดหัวเดี๋ยวมันฮอดร้อยแปดสิบเนาะ
โอ้ร้อยแปด
เอาหญ้าล่อมันมันยืดกินนะ
ยื้อกินงาพักกฐิน
เยอะกินแล้วก็ดีไอ้พ่อพันหู
ร้อยแปดสิบวัดหัว
หูเชื่องไง
สิบ่ สิมาฮอดสองเมตรบ่ยื้อกินนั่นงาพักกฐิน
เออเอากระถินมาหลอดเนาะ
ว่าท่านี้มันร้อยเจ็ดสิบคุณแล้ว นี่ใช่มันร้อยหกสิบสอง
จักปีแล้วครับพ่อนี่
สามปีกว่า
สามปีกว่า
เออ นิ่ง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 
ใส่การใส่งานได้อยู่แม่นบ่
เป็นแล้วเป็นแล้ว
ครับ
เป็นแล้วเป็นพอ
ติดด่างยักหน่อยครับพี่น้อง สีเข้มๆมีด่างยักหน่อยครับ
เก้าเนาะ
ครับ
นะพ่อ
ไข่ดีครับไข่เสมอ
น้ำ มันเอางัวเลยเนาะ
เอาหางครับหางพี่น้อง
เนี่ยเหยียบเล็บกูออกเหรอ
<laughs> มันเสดือดใส่เล็บบ่บังหัน ตื่นควายครับพี่น้อง
ตื่นกล้วย
ครับ บ่เคยเข้าตลาดจักเทื่อมั้งนี่
บอบอบอ
ครับเพิ่งออกมา
เอาไว้ตะขอบ
ครับ
โอ้มันออกเลยบ่เล็บกูบัดนี้
เจ็บบ่ห้อยเหยียบมันเหยียบบ่
เหยียบ
มันตื่นบังหัน
โอ้ย
เปิดเปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ไปก็ไปเลยเด้อเอามาวนกันไว้
เปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าสิบสอง
ห้าหมื่นสองเนาะอ่ะคุยกันเบิ่งอยากถามมากน้ำ
ต่อรองกันได้ พอพันงามๆเลยสีสัน
ครับ เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์เก้า
สามห้าแปดหนึ่งครับ
สามห้าแปดหนึ่ง
ครับ
ห้อย
ห้อยยงครับห้อยยง
ห้อยยงนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยครับครับอ่ะฝากพอพันครับ เนื้อตูถือว่าใช้ได้เลยพี่น้อง อาจจะบ่ทันเต็มปานใดครับ ว่าเดิมๆพี่น้องกินยาอ่ะ
สิบเอ็ด แม่บัตุสิทธิ์ เจ้าคือสิคารมดีแท้ฮะ
เป็นหยังมันถือหรือแพง
มันถึก
สิบเอ็ด
<laughs>
อืม
มันต้องสองพันแม่เลย
งัวโค้งครับสายขุน อันนี้งัว เลี้ยงครับอันนี้ สองแม่นี่ ตัวเท่าไรล่ะห้อย ซื้อซื้อบ่
ขายขายครับ
อืม
รถให้เขาเจ้า
ฮอดสิบห้าบ่
บ่ฮอด
ตัวเท่าไรก็ ตัวละสิบสอง ห้วย
ว่าสิซื้ออยู่
คือบ่เอาเขาต่อก่อนบ่ทันเขา
ห่างละ
โอ้ย
ห่างเราบนนี้
ก็แล้วล่ะพี่น้องสิบสอง
ได้หาหมื่นสาม
เอาไปใส่ละอันห้อยอันนี้ เอาเมื่อ โอ้ย คือสิเอาเมื่อแต่เด็กแท้ โอ้ยมันยังเศร้าอยู่ เจ้าก็ได้ <laughs> พอพันครับพี่น้องนี่ พอพันเลยล่ะนี่ เอา แนวไหนเนาะบาดนี้เนาะโอ้ย โอ้ย <laughs> แอวลากระบาดนี่ โอ้
เอาหาร้อยพ่อดอก ปลาฮักซ้ำบัดนี้ตัวนั้น
เอ อเฮ็ดจังไดล่ะแอวลากล่ะ
แค่จะมาปั๊มเพิ่นอีกอยู่
<laughs> แล้วล่ะเงินหมื่นบาทนี่ <laughs> รถกล่องเขาย่ออยู่นั่น โอ้ยอันนี้ มันคือ คึกแท้
ไว้ไหมไว้ไหม
โอ้ยมันลุกได้บ่ล่ะเอาลูกอีหลาลุก
อ้าวถือเชิงหรือบ่ลุกเลยบ่
พ่อของไงล่ะ กองจอดกอดพี่น้องเอ้ย เออ ลุกได้อยู่ดอกเออเอาเอาเอาลุกลุกอีละ เออโอ้สบายเนี่ย อันนี้เงินหมื่นสิแล้ว อันหลายไปไหนล่ะห้อยอันคึกๆนี่
ก็ให้สาม
เสี่ยวเท่าไหร่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น พอพัน สูงสิประมาณร้อยหกสิบนี่แหละพี่น้องนี่ โอ้ยคึกขนาดพี่น้อง <laughs> ดึงไว้มาเลยก็บ่ฟัง ฝากฝากเบอร์โทรไว้มาให้
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
สี่สองเจ็ดหก
สี่สองเจ็ดหก ห้อยหยังก็เฮ้ย
ตักครับ
ห้อยห้อยตักเออ <laughs> ก็เมื่อตะเดือกแท้ เขามาให้ถือโคตรเออ ขาดกันโคตรเอาไปเมียนเอาไปเสี่ยงไว้ซะก่อนว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง หางดีอยู่พี่น้อง ใครเสมอ บ้อง องศาดี เกือบแล้วเนาะเงินหมื่นว่างั้น <laughs> เขาว่าโค้มบอกโอ้ เฮ้ย ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง วันพุธครับมื้อนี้พาพี่พ่อน้องมาอยู่สนามกุลคำพี่น้องอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ มากับ สภาพร่างกายที่ บ่สำบายครับพี่น้องเป็นไข้ เป็นไข้ กินยา นอนซมอยู่เบิดคืนครับเมื่อคืนนี่พี่น้อง <coughs> แต่ว่า ช่วง ปลายปีหกแปดนั้นผม เหลวไหลครับผมเฮ็ดให้พี่ให้น้อง ผิดหวังในการทำคลิปของผมครับผมบ่ค่อยได้มาตลาดบ่มาบ่ได้มาสนามครับ ผมก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆครับ ติดภารกิจ ปีหกเก้า ผมก็เลยพยายาม สิบ่ให้ขาดหน้าที่การงานครับพี่น้องหาแนว หาแนวให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สิบเก้า เสี่ยวสิบเก้าหมื่นเก้า
ผมสิไปเอาอีกมาอย่างนี้บ่พ่อหัว
เบิ่งครับ เบิ่งงัวหมื่นเก้า
ขายมันแปดพันเหมือนเอา น้ำจับเอาอย่างเดียวเลยโอ้ย ขายหนูตัวนี้ ไอ้จุดกันแล้วไม่หาพันหามันขายกันบ่เป็นดอกหลัง
จะได้สิบเก้าให้กันอยู่ สิบห้าบ่สิบห้าห้าร้อย
เอาแบบนี้หัวหน้าไปเรื่อง ว่ากัน เอาว่าแปดพันหาได้หัวหน้า
อืมลดลงมาพันหนึ่ง
ไปขอแปดพันหาไป
เหลือ แปด พันห้าหมื่นแปดห้าร้อย
ที่แปดห้าร้อยไป นะ
แต่ว่ามาหัวบันไดยังวะ
ขอแปดพันไปหัวหน้า
เอาห้าร้อยไปเอา ร้อยกว่าจะเยี่ยมบ้าน
ขายว่าห้าร้อย
โอ้ย ยังมาเล่นหมอลำมูเลยตัว
ขาดทุนเดียว
เจ็ดพันห้าเลยตีขายอยู่ตี
เจ็ดพันห้าบ่ห้าร้อยเด้
หัวหน้าหัวหน้า ขออีกไหมเด้อ
แม่นบ่สิบหกเรื่องนั้น
อืมโยนขายไปเลยสิบหก
ฮะ
สิบหกค่อยนี่ขายให้เพิ่น
เจ้าใคร
ครับ
โอ้ยเป็นน้ำเจ้าล่ะใครเพิ่นถือจังว่าเพิ่นไว้ตัวนี้ <laughs> หรือว่ามีแต่ผู้ให้เพราะว่านั่น
โอ้ยมันมันพยศเนาะมันจะปีนลงรถเนาะเสีย้นิสัย
โอ เออ
มันเอาลงรถบ่ได้
นิสัยบ่ดีขายถิ่มตัวเดียวใดก็ได้
ขายทีมนะ
แล้วล่ะบ่นี่ สิบเจ็ดบ่
จักเพิ่นแล้วกันมองได้จังว่ามัน
ไม่ไปไม่นะ
สิบ่สิบเจ็ดนี่บ่ <coughs> โอ้ยเบิ่งว่าเด้อพี่น้องเอ้ย สิบเจ็ด สิบเจ็ดห้าร้อยครับอ่ะแล้วครับพี่น้อง ว่าอยากได้สิบเก้า <laughs> พอพันไปเวียดแล้วเบิ่งแม่พันธุ์สิ กำลังสิไปเวียดอีกตัวหนึ่งครับ
เดี๋ยวเราเอาว่า
ห้อยดิม ของห้อยดิมมั้งครับนะ ได้ยินว่าอยากได้สามสิบห้าครับแม่นี่ สูงไงครับ ใส่เมาหัวงาม ตะกี้ก็หลายหมื่นละพี่น้องส่วนราคามันวิ่งวิ่งแม่นี่ <laughs> จะดีดสน
เอาสาวะเอาละ ห้าพัน
ห้าพันสองห้า สองหมื่น อ๋อพี่อันให้สองหมื่นห้าบ่ สองหมื่นเจ็ดอืมเขาอยากได้เท่าไหร่ก่อน
ได้สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม เป็นแม่แยกลูกป่ะนี่
เมียนครับ ลูก ลงลงแล้วมันได้ลูกตัวหนึ่งครับ
อืมเอ้า ตอนนี้มันท้องว่างบ่เรื่องใดท้องว่างเนาะครับ
ว่างๆได้เดี๋ยวมันท่านกินหยังอยู่
สูงร้อยห้าสิบกว่าพุ่นล่ะพี่น้องคิดว่า ทางลากดินครับ
เขาจ่ายเงิน
เครื่องดำเขาแล้ว ว่างามครับ
สองตัวเว้ย นี่รถน่ะมันซื้อผิดแล้วนั้น
ห้องห้องห้องใดก็ดิม
ไอ้สามหมื่นสามครับอย่างไรนะครับ
มองขายสิบเจ็ด
มองมองเอาบ่
มองขายสิบเจ็ดว่าฉันบอกเขาจะไปเพราะได้โปรโมทหมู่มาเบิ่งกันนะ
สามหมื่นสาม เอ้าเบอร์โทรไว้นี่แหละ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม ห้อยดีมเนาะอ่ะ หัว งามครับพี่น้อง ใส่เมาครับ เบียดกับมาวนสิเอาอยู่
สองแสนกว่า
หัวเงินแสนพี่น้องเอ้ย ไปเอามาสิแล้วเวียดอยู่กับพ่อจักนี่ก็ได้จังน้อยสิใจอ่อนเนี่ยนี่ <laughs> สวยๆมา เออมาวนอยู่นี่ <laughs> พี่สิมันไปเวียดเบิดละพี่น้องนี่ ขายไปเลยละห้อยใช้ตัวนี้
สี่หมื่นก็หาร้อยครับ
ของเจ้า
เป็นงัวเอกงัวเขาเจ้าซื้อว่าเจ็ดหมื่น
ซื้อมาเจ็ดหมื่น
งัวฟาร์มเขาเจ้า
มาปล่อยเจ้าสามหมื่น
สามหมื่นกว่า
ครับ สามหมื่นกว่า พอได้กำไรพอได้ปล่อยให้เบียดกับปล่อยเนาะครับ มันสมบ่ติดบ่เรื่องใด
ผมบ่ติดแต่ว่าได้ลูกสามตัว
โอ้มีลูกสามตัวแล้ว ครับอ้วนแห้งสมบ่ติดบ่นี่
มดลูกมันคกโคตรเขาอ่ะ
อืม เขาตรวจแล้ว
เขาตรวจเบิ่งว่ามดลูกมันโคตร
ครับจกตรวจแล้วมดลูกคด
ลูกมันงามงามตัวอยู่นี่
แต่เสียดายอยู่ว่างาม เขาคุ้นหรอบ่นี่เรื่องใด
แล้วงัวเขาเลี้ยงกินอาหารตลาดธรรมดา
อาหารคน
อาหารกินเฟื่องว่าอาหารกระสอบอาหารแหลมทอง
โอ
ก็ซ้ำขุนละ
้อาหาร ครับ กระซ้ำคุ้นเหรอครับอาหารกระสอบอะไรก็ได้ อันนี้ก็
กินได้ดีอาหาร
ครับ จังว่าอ้วนแห้งครับพี่น้อง สี่หมื่น
ดากมันบ่ดีปานใด
สี่หมื่นเท่าใดเกาะ
สี่หมื่นกับห้าร้อย
สี่หมื่นหน่อยๆสี่หมื่นห้าร้อยครับเรียบร้อย อ่ะมีงัวเลี้ยงบ่มื้อนี้
นี่ได้โคมนี่
โอ้ นี่บ่แม่ลูกบ่
แม่ลูกมาหาแม่
ครับ แม่ดำลูกแดง ลูกแรกบ่
ลูกแรก
ครับสูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้อง แม่ลูกเปิดอยู่เท่าไหร่ครับชุดนี้
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้าเนาะราคาห้อง อ่ะเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าหกสอง
เก้าหกสอง
ครับ
มาชัยมงคลมันม่วงครับผมคุยได้ต่อได้อยู่อ่ะจังหน่อยอยู่เนาะ
ต่อใดครับ ต่อใดรักพันนี่หรอก ต่อใดรักพัน
ครับ ครับ ส่งอยู่เนาะของเขา
ครับ คุยกันได้
ครับครับมาคุยกันเบิ้งครับอ่ะอยากได้งัวหมื่นกว่าครับไปเลี้ยง
ไกลไก่คุยกันได้ ลูกว่าลูกแรกได้งัว
ลูกตัวผู้ครับรอครับผู้น้อยตัวนี้ อ่า ตัวนั้นเท่าไหร่หูจักบ่ตัวนั้น
ก็รู้นี่
แล้วหรอบ่สายรอ
ยังครับยัง
เวียดบ่มาต่ออยู่หั่น
เวท เวทให้ขาดทุนอยู่ครับ
จะเอาเท่าใดล่ะฮะกัน
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าครับ
สองตัวบ่ สองตัวห้าหมื่นห้า
แกเวียดให้สี่หมื่นห้า
เฮ้ยค้ากันอยู่เป็นหมื่นพุ่นน่ะ
ห้าหมื่นหนึ่ง
โอ้พุ่นน่ะหัวสั่นงอนๆหมอ
ซื้อรถเท่าแกความน้ำมาไกลเลย
บ่ซื้อบ่ได้งัวเด้ เอองัวมันอึดแล้วเด้นี่
แล้วสายเล่แล้วสายเล่ ให้ได้เลยวิเตรียมเลย
เออเพิ่นอยู่สองคนเพิ่นจะเอ็นกันดอกเพิ่นจังสิซื้อกัน
สุด
เพิ่นอยากยินเสียงคนประชาชนละเว้าหลาย
ๆลายกันซื้อคือเก่า เด็ด
กูซื้ออยู่กูให้กูจะให้กูยันมึง
ให้ได้เลย
กูยันเจ้าผัดชงอีกว่า
เออตัวเดียวนะโชว์สองเลยดิ ตัวแดงอ่ะ
ตัวเดียวเท่าสองตัวแดง
ตัวแดงนี่บ่
จังบักสังอีกแล้ว
สองหมื่นสอง
จังบักสังอีกแล
ตัวนั้น้เศร้าสองเอาไป
ว
ผมนี่คือเป็นตะเบิงฮะพี่น้อง ลูกตัวแม่ตัวนี้ หางัวไปเลี้ยงบ่พอ กำลังบังคมนี่บ่ หลายปานใดล่ะครับเพิ่นว่า สิบเก้าอืม แม่หัวโล้นลูกโตแม่ครับ เอาลูกแรกเพิ่นว่าสูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้อง สิบเก้าเพิ่นห้อง
บาทสองร้อย เพิ่นจะหาเงินแต่สองร้อยบ่ได้
เขาให้ห้าพันหนึ่ง
ซื้อไปเลี้ยงซื้อฮอดเต้า
โอ้มีแต่อัน อีพ่ออีแม่เฮาครับเขามาหาซื้องัวเลี้ยง มีแต่รุ่นเก่าๆแล้ว <laughs> พี่น้องคนรุ่นใหม่เฮาคือบ่มีมามาเข้าสนามเนาะ สิบเก้าว่าติว่าสิเอา
ครับ
โคมนี่ครับ
แม่น
นี่คุณแม่เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่นี่
แม่พร้อมตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่กับแม่
เออแม่กับแม่ลูกกับแม่
<laughs> งามอยู่ดอกพี่น้องพอเลี้ยงอยู่ดอก
งัวลูกแรกแม่เอ้ยถ้าเอาไปเลี้ยงเลี้ยงได้โดนท้อง
สิบเก้า
แต่ว่าบ่ประกันแต่ท้องจักสิมีบ่มี
สิบ สิบเก้าเนี่ยมองห้องบ่
มองสิเอา
มองเอาอืมจำบ้าง ครับ <laughs> ลดอีกจัก สี่ห้าร้อยพอได้ค่าน้ำมันก็บ่ได้บ่
นี่ขี้ให้แล้วเจ็ดร้อย
อืม
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนะเท่าไหร่สิบเท่าไหร่
สิบแปดเจ็ดร้อย
สิบแปดเจ็ดร้อย
ครับ
ค่ากันอยู่สามร้อย
ข้ามอยู่สามร้อย
ครับ อ่ะ เบิ่งเอาคุณแม่ครับ สิบเก้าครับ ช่วงที่งัวบ่หลายพี่น้อง หาแนวให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ส่วนมากก็ซื้อขายกันหลักๆก็แม่นเวียดครับพี่น้อง ให้ราคาใครเนี่ย
บัดนี้
ใครเฮาก็ มีแต่สิจับไปปล่อยต่อก็พยายามซื้อให้ มันได้ราคาถูกเขาเจ้า ซื้อขาย หวังผลกำไรจ่อๆครับพี่น้อง ควายหลายครับเอาขึ้นรถเต็มลำละ เต็มลำแล้วลำหนึ่งครับ ลำที่สองกำลังทยอยขึ้นครับ ควาย ควายยังหลายอยู่พี่น้อง งัวจังจะเอาปิดท้ายครับงัวล้วนไปเวียดพี่น้อง อ๋อสนามกุลคำมื้อนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ